สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาตัดกะเพรากันดีกว่าเนาะ วันนี้ก็ไม่รู้จะได้ขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเนาะช่วงนี้รู้สึก จะอะไรวุ่นวายนิดหน่อย ค่ะ ตัดกะเพรากันดีกว่าเนาะ <laughs> คุยกันไปนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะคุยกันไป เพราะว่าอากาศวันนี้อากาศ อบอ้าวเมื่อคืนเมื่อวานฝนตกทั้งวันแต่แฉะแฉะไม่ ไม่เยอะมากแฉะทั้งวัน ก็เมื่อวานก็ ขึ้นเนาะขึ้นไปได้ยี่สิบห้านาที <laughs> ขึ้นไปได้ยี่สิบห้านาทีก็ตกลงมา คือไม่เห็นคน ไม่เห็นคนแล้วก็ไม่เห็นคอมเมนต์เราจะขึ้นไปแล้วก็ ต่อไปให้พอชั่วโมงแล้วก็เกรงใจเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆมาทักมาทายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ลงก็ลงไม่ได้ พอดี เมื่อวานไม่มีโทรศัพท์สำรองไงเพราะใบบัวไปบ้าน ก็เลยไม่มีโทรศัพท์สำรองก็ ต้องเอาแค่นั้น <laughs> พอลงก็ ลงไม่ได้หมุนหมุนหมุนคุณสังเวียนยังว่าแม่สีหมุน <laughs> หมุนติ้วหมุนติ้ว เนาะมัน เป็นอะไรไม่รู้พักเนี้ยเนาะก็เลย อืม ก็เลยต้องหาคลิปช็อปลงอ่ะขออัดคลิปบ้างอะไรบ้าง เนาะ เพราะว่าพักนี้พี่ยูไม่รู้เปลี่ยนระบบอะไร เราก็เลยยังไม่ ตามไม่ทันเนาะ ก็ค่อยๆไปนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ สู้ๆทุกคนนะคะสู้ๆทุกกำลังใจเดี๋ยวดูก่อนเนาะจะได้ขึ้นไหมเพราะว่า พักนี้วุ่นวายนิดนึง <laughs> เนาะ ก็ต้องขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะขอบคุณ เพื่อนๆทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆเนาะ ที่มาดูคลิปให้มากดไลค์ให้ทักทายกัน ขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> ตัดกะเพราเนาะพูดกันไปพูดคุยกันไปนะคะเพื่อนๆ คือกะเพราอันนี้ต้องไปซื้อตลาดใบใหญ่แต่ก็ไม่ค่อยฉุนเท่าไหร่เนี่ย มันไม่เหมือนกะเพราบ้านเราเพราะกะเพราพวกนี้เขาใส่ปุ๋ย ถ้ากะเพราบ้านเราจะหอม กะเพราตลาดสวยสวยก็จริงแต่เขาใส่ปุ๋ยไงเหมือน เขาเร่งปุ๋ยให้งามแล้วก็ฉีดยาอะไรเงี้ย เรียตัดไปก็ต้องไปล้างเวลาจะผัดเนาะ ล้างทีเดียวไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าล้างทีเดียวมันมันเน่า นี่จะใช้วิธีล้างก็คือล้าง พอเขา นั่นเนาะก็เอาไปก็ล้างพอจะมีลูกค้ามาสั่งข้าวอะไรเงี้ย ทำทีล้างทีเอาเฉพาะเราจะใช้ มีตะกร้ารูอีกอันนึง ไม่อย่างนั้น เน่าหมดถ้าเราล้างหมดทั้งตะกร้า เนาะเมื่อก่อนก็ล้างทั้งตะกร้าเพื่อนๆพอ จะใช้สิเอ้าข้างล่างทำไมเน่าหมด คือมันเหมือนมันทับกันเนาะน้ำเขาไม่ค่อยไหล แต่ถ้าเราล้างน้อยๆล้างทีละน้อยอ่ะมันก็ จะโอเค นี่ค่ะ สวยมากกะเพรา แต่ กลิ่นไม่ฉุนถ้ากะเพราบ้านก็ พอดีช่วงนี้ฝนมันเพิ่งเริ่มเนาะมันก็ยังไม่มีเยอะกะเพราอะ นี่แหละ กลางๆฤดูแหละ จะมีเยอะคราวนี้ ไม่ต้องไปซื้อละตลาดอะ ก็จะเป็นกะเพราบ้านล้วนๆมันก็จะหอมจะนั่น ขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่เนาะเพื่อนๆไม่ทิ้งกันมาดูคลิปให้ตลอดมา พูดคุยด้วยเนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจกันเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะที่เพื่อนๆให้กำลังใจกัน <laughs> เราก็ จะทำไปวันละนิดละหน่อยกับเพื่อนๆคลิปอะเนาะ วันนี้เดี๋ยวดูก่อนไม่รู้ช่วงเย็นจะได้ขึ้นไลฟ์เปล่า ช่วงเช้านี่ก็ยังดูดูเหตุการณ์ก่อนเนาะ แล้วก็ ไอเนี้ยไอ เหมือนเรานั่นน่ะเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็คือจะไปนั่งหน่วยทั้งวัน ตั้งแต่เช้าเนาะก็ จะไม่ได้ทักทายเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้ตอนบ่าย บ่ายโมง ต้องไปรับหีบ เนาะก็เลยทำให้ อาจจะวุ่นวายสักนิดนึง ไปทำงานเพื่อชาติค่ะ <laughs> เนาะ ทำงานเพื่อชาติ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณค่ะที่มาให้กำลังใจกันเนาะมาทักทาย มาพูดคุยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทำ ไปเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเป็นหน้าที่ของพวกเรา แล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็เนาะต้องไปเลือกตั้ง ก็เนาะก็เลือกที่ <coughs> นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย